สวัสดีจ้า ทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาเดิน หาซื้อของนะคะทุกคนจ๋าดูเสื้อผ้านะคะ
อืม
You go in, I go talking with a shopkeeper.
ฮะ
I coming back. I go talking with another shop.
โอเค โอเคโอเค โอเค
You can go inside, look.
Yes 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 yes. วันนี้ก็มาเดินช้อปปิ้งนะคะ ทุกคน อ่าก็จะมีเสียงเพลงเข้าบ้างนะคะ อ่าก็จะมีเสียงเพลงเข้าบ้างเนาะ ช้อปปิ้งลิเต้น นี่ เนี่ยโอเค
เดี๋ยวป้านุชก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า อ่าก็จะไป อีกที่หนึ่งนะคะทุกคนจะเป็นอ่าในห้างซื้อของเนาะซื้อเสื้อผ้าไงทุกคน ตามมานะคะทุกคนค่ะ อ่า ก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะว่าตรงไหน อาจะถูกใจหรือไม่ถูกใจนายเนาะเออนายเดินนำหน้า ลูกจ้างก็เดินตามหลังนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวป้านุชคิดว่าป้านุชจะดูแค่นี้นะคะแล้วก็ไปอีกใหม่ห้างเนาะเออ อันนี้เสื้อผ้าเขา เขายังไม่ต้องการตรงนี้ไงเขาจะไปดูอีกห้างหนึ่งนะคะทุกคนจ๋ามันมีอยู่สองที่เนาะ ตามมาจ้าตามมาจ้าทุกคนค่ะ ตามป้านุชมานะคะ
มาช้อปปิ้งนะคะทุกคนจ๋า เออได้รองเท้าหนึ่งคู่นะคะทุกคนอ่าวันนี้ก็จะเดินต่อนะคะทุกคนจ๋าเดินเนาะวันนี้เดิน เดินช้อปปิ้งค่ะไม่เอารถมานะเขาอยู่ข้างบ้านเนาะ เออ ห้างก็อยู่ข้างบ้านไงทุกคน นี่ ไปค่ะ วันนี้เป็นวันช้อปปิ้ง สองห้างแล้วนะคะทุกคนยังเพิ่งได้รองเท้าคู่เดียวนะคะ สองห้างแล้วนะ <laughs> นี่ ดูนกนะคะทุกคนดูนกนะ โอ้ยใหญ่ๆสวยงามมากเลยทุกคนจ้า เออ ออมสินแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ออมสิน เก้าสิบห้าโคนนะคะ สวยเนาะ พูดดังไม่ได้เนาะเดี๋ยวเขามอง ทุกคน เห็นเขายังไม่เปิดเพลงนะ ป้านุชก็จะทำคลิปก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้สิ ป้านุชอยากดูแป้งอ่ะทุกคน เออแป้งทาหน้านะทุกคนจ๋า จะมีหรือเปล่านะ ไปดู dollar store ก็ไม่มีนะคะทุกคน เออมาดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มีสีทาเล็บทุกคน มีสีทาเล็บมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าโทรศัพท์ กันฝนนะเออ นี่ ดูต่อดูต่อดูต่อ มีหรือเปล่าเนาะไม่เห็นมีเลย อ่า เดี๋ยวดูก่อนดูอีกที ดูเรื่อยๆนะ แป้งป้านุชจะใช้แป้งแบบนี้แหละแต่ว่ามันคนละยี่ห้อทุกคนเขาจะมีอ่า two in one นะอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ เออ
Axel.
มาดูไอ้นี้ด้วยนะคะทุกคนเออดูที่ทารักแร้นะคะทุกคนจ้า
Axel.
<laughs> ต้องดูยี่ห้อด้วยนะ เออแต่ว่าโนลันที่แต่เด ลุกไลซัมมาอินเตอร์ซัมมาโนทิตา
Nej,
อันนี้ล่ะ นี่ก็ไม่ใช่นะทุกคน หายากมากทุกคนค่ะ เออไปดูทั่วเลยก็ไม่มีเนาะ ร้านนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยว ป้านุชจะเปิดดูนะ ไม่รู้ว่าอะไร
Here we have,
ฮะ
and not same, but also here around.
โอเค ติตา อือฮึ มันนี้จะมี
But I think only one, not two.
อือฮึ
But it's uh, like powder.
in one
Yeah,
<laughs> not
one in one.
one in one
Mm.
Same we buy before to you. Yeah. But you said you don't like it, you don't like that.
เพื่อนๆจ๋าอันนี้คือห้างที่สองนะคะทุกคนค่ะ ก็ก็จะมีหลายอย่างนะคะป้านุชก็เลือกไม่ถูกเนาะ ก็เดินชม ก็มีทั้งเสื้อผ้ามีของใช้ อ่าก็จะมีแบบถุงเท้าถุงน่องนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะให้ภาพบรรยายนะคะทุกคนจ๋า อ่าดูไปเรื่อยๆนะคะ ให้ภาพบรรยาย ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.